สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราก็จะมาถามนะคะ ควานปีดนะคะมา ถามฮีโร่ของเรานะคะ ต่อจาก EP ที่ถามควานเบียร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับหญิงชื่นนะคะ แล้วก็ควานเบียร์นะคะ แล้วก็ซุ้มเขียวนะคะแม่แม่จ๋านะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่นะคะสองเจ๊นะคะ เราก็จะมาหาฮีโร่กันนะคะ นี่ควานปีดของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามกันนะคะ มื้อนั้น เจ้าคือสุดยอดแท้ควานปีด
อย่าซอยเขาอะ
ซอยเขา มื้อนั้นเจ้าอยู่หม้องใดเจ้า
อยู่ข้างฝั่งนะ
อยู่ข้างฝั่ง
ไม่
ความรู้สึกตอนนั้นที่เจ้าเห็นอันชื่นใจกับควานเบียร์แบบจมน้ำ ตอนนั้นวินาทีนั้นคุณคิดจั่งใด
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
ใหญ่ ปลอดภัยทั้งคนกับช้างครับ วันนี้
แต่ว่าเจ้าว่ายน้ำเก่งแรงเดะ
โอ้ พ่อไหวได้อยู่
พอว่ายได้
ไหวเป็น
แต่ว่านับถือน้ำใจควานปีดมากนะคะ ที่แบบว่า ลงไป ช่วยชื่นใจนะคะ แบบ ไม่แบบบ่ได้นึกถึงชีวิตเจ้าของเลยแม่นบ่
บ่มันมีเรือมีเสือกอยู่
อ๋อมีเรือมีเสือก
มันเสือกลงมาจากหัวเรืออยู่ ก็จับเสือกลง
เสือก น้ำไหลแรง
มันไหลบ่แห้งปานใดมันไหลทางใต้พุ่นมั้ง
มันไหลทางใต้
เพราะมันมีปลายไม้ปลายหยังอยู่ ทางใต้อะ
มีไม้นำอยู่ข้างล่าง
ต้นไม้คือปลายไม้ ไม้ยะลาไม้หยัง
มื้อเราการช่วยเหลือมื้อนั้นแบบเหตุการณ์นี่มัน ประเมินเปอร์เซ็นต์แล้วมันยากส่ำใด ในการช่วยเหลือช้างมื้อนั้น
บ่รู้ครับขอแต่ซอยได้ดีดีครับ
ขอแบบคิดแค่ว่า
ขอให้เขาขึ้นมา
แบบให้เขาขึ้นมาให้ได้
ครับ จั่งเป็นจะได้สู้ คิดเห็นอันใดก็เอาอันนั้นก่อน
อ๋อเฮ็ดอันใดก็เอาอันนั้นก่อน โดดลงจากเรือเลยมื้อนั้นเห็นในคลิป
อ๋อ
ก็สุดยอดเลยนะคะ วันนั้นถือว่าเป็นฮีโร่มากเลยนะคะแม่ๆ ถือว่าเป็นฮีโร่แรงมื้อนั้นแบบว่าช่วยเหลือชื่นใจแบบว่า ขึ้นมาจากน้ำได้ เมื่อนั้นคิดว่าแบบซื่นเมิดแห้งบ่เฮ้ยจังไดเมื่อนั้นคิดว่าชื่นเมิดแห้งบ่
ฮะ เบิดอยู่ครับเพราะว่าเขาคนนิ่งเขาแค่เอาง่วงขึ้นมาหายใจ
เอาห่วงขึ้นมาหายใจ
เขาก็แค่ปล่อยตัวลอย
ปล่อย
น้ำหนักเลย
ปล่อยตัวลอยน้ำน้ำไปเลยแมันบ่
ปล่อยตัวเลย มันก็ฟู
ปล่อยตัวลอยในน้ำทำให้แบบฟู เพราะว่า ในท้องช้างนี่มันสิมีแก๊สแม่นบ่
ครับมีแก๊สมีอย่างไรมันก็ฟูอยู่แล้ว
สุดยอดเลยนะคะควานปี้ ช่วยเหลือหญิงชื่นนะคะโดยที่แบบว่าทำยังไงก็ได้นะคะให้น้องชื่นนะคะขึ้นมาจาก น้ำนะคะให้ได้และเร็วที่สุด สุดยอดมากได้ยินข่าวมาว่า เจ้านี่เป็น ลูกแม่น้ำมูลแม่นบ่เป็นฝีพายเรือ
โห แต่แค่พายเรือ
<laughs>
พายเรือเขาครับ ก็เคยพายเรือแข่งพายอย่างนี้นะ
อ๋อพายเรือแข่งวันแหอิหยังซี้แม่นบ่
เออว่านแหพายเรือหาปลาว่านแห
เคยได้ไปแข่งแบบในสตึกจั่งซี้บ่
เคยครับเคย
เวลางานแข่งเรือสตึก
ครับก็แข่งอยู่
แค่แบบเรือพายแบบ
เรือพาย
เรือพาย
ที่30 คนที
30 คนโอ้ แข่งเรือพายฝีพายนี่บ่ธรรมดาเดะเพราะว่าเคยไปเบิ่งอยู่
นั่นนะ
สุดยอดมากนะคะแม่ๆคะ
แต่พายเรืออยู่บ้านแล้ว
พายเรืออยู่บ้าน ต้องบอกว่านับถือน้ำใจควานปี้มากนะคะ ต้องนาทีนี้นะคะต้องมอบตำแหน่งฮีโร่นะคะ ของชื่นใจนะคะแล้วก็ของซุ้มเขียวนะคะให้กับควานปีดเลยนะคะที่สามารถช่วยเหลือ น้องชื่นใจนะคะ
จะไป ครับ
นี่นะคะตอนนี้ก็ มาอยู่ที่ซุ้มกันนะคะก็สุดยอดมากเลยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะควานช้างแต่ละท่าน อย่างน้องปออย่างนี้นะคะก็ อยากจะลงไปช่วยควานเดียแต่ว่าควานเดียบอกว่า บ่ต้องลงมาน้ำมันแห้งอยู่นั่นแหละนะคะควานเดียก็เป็นห่วงน้องกลัวน้องจะไม่ไหวเพราะว่าควานเดียบอกว่าขนาดควานเดียเนาะ ก็ยังแบบว่าอ่อนแรงนะคะจะไม่ไหวเลย เราก็จะไปถามณลินกันต่อนะคะเพราะว่าวันนั้นณลินก็อยู่ในเหตุการณ์ เราก็จะไปถามความรู้สึกของณลินนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ควานนรินทร์ด้วยนะคะวันนั้นที่อยู่ในเหตุการณ์ของเด็กหญิงชื่นใจนะคะแล้วก็ควานเดียนะคะ มื้อนั้นเป็นจั่งใดแหน่
ก็รู้สึกแบบพยายามเอิ้นเขาให้ขึ้นมาครับก็ใจ เกือบใจสลายให้กันแหละครับคือสิร้องไห้คือกันแบบ เหมือนวินาทีนั้นเหมือนเราจะขาดคนใดคนหนึ่งในครอบครัวเราไป
อืม
แต่ก็ดีที่มีเรือก็ขอบคุณเรือครับที่มาช่วยพี่ชื่นได้ก็ ดีใจอย่างมากเลยครับผมเห็นพี่ชื่นขึ้นมาได้ก็แบบ ทั้งดีใจทั้งแบบน้ำตาจะไหลก็แบบเหมือนยังไงผมก็บอกไม่ถูกเนาะ
อืม
แบบคือมองไม่เห็นแบบภาพที่แบบ ตอนที่เอาเรือลากนางขึ้นมาไม่เห็นงวงอะเห็นแต่ท้องนางแบบพุ่งลุงมาแบบ แต่เราก็คิดแล้ว เฮ้ยคนครอบครัวเราแบบ เหมือนเราอยู่ในด้วยกันทุกคนใช่ไหมครับ
จ้ะ
เราจะขาดไปคนใดคนหนึ่งไปหรือเปล่าแบบเนี้ยก็แบบพยายามจะไม่คิดนะแต่สมองมันไปแล้วมันพาเราคิดไปแล้วแล้วก็แบบจะขาดใจเลยแบบไปหรือเปล่าแต่ก็พี่ชื่นขึ้นมาได้ก็แบบ ไปตบนางแบบไปเรียกขวัญนางก็แบบโอดนางอยู่ก็ออบนางไว้ก็แบบขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกก็กลับไปอยู่บ้านครับผม
แต่ว่ามันก็เป็นแบบว่ามื้อนั้นมันเป็นอิหยังแบบปาฏิหาริย์แบบ
ปาฏิหาริย์อีหลีครับผม
มหัศจรรย์แรงเดะ
มหัศจรรย์แม่นครับ
เพราะว่าปกตินี่สิบ่เคยมีเรือไปลากช้างขึ้นมา
แม่นสิบ่มีเรือไปแล้วก็สิ หลายๆอย่างอยู่เนี่ยนะครับผมแต่เมื่อนั้นมันมีทั้งเรือมีทั้งช้างเขาไปสิไปซอยพยายามไปซอยก็ขอบคุณทั้งควานช้างทุกๆคนนะครับที่ให้กำลังใจและลงไปช่วยพี่ชื่นนะครับผม
มื้อนั้นน่ะ มื้อนั้นเปิด กำลังลงทรายอยู่แล้วทีนี้ไลฟ์เด้งขึ้นมานะของพี่เสือไลฟ์เด้งขึ้นมาเห็นหัวข้อว่าชื่นใจก็เลยกดเข้าไปเบิ่งฮะชื่นใจเป็นหยังน้อเห็นแต่ลอยตุปังตุปังอยู่ในน้ำแม่นบ่บัดนี้อีกสักพักหนึ่งเห็นแต่พี่เสือบอกว่า เอาช้างขึ้นมาเอาช้างขึ้นมาชื่นลูกชื่นนะคะซอยช้างข่อยแหน่ซอยช้างข่อยแหน่เห็นแต่พี่เสือว่าโอ้แบบ มื้อนั้นข่อยก็กรี๊ดอยู่ในไลฟ์แหม
ครับผม
อู้เห็นแบบควันเดียวตกลงไปในน้ำเนาะ
ครับ แต่ก็ขอบคุณเจ้าปีดที่พยายามพยุงเจ้าชื่นขึ้นมาได้
อืม
พี่เดียแล้วก็เฮ็ดพยายามจนสุดความสามารถแล้วจนเมื่อยแล้วเนาะก็แบบก็ถือว่ายังก็แล้วเมื่อยแต่ว่าเมื่อมีเจ้าปีดอยู่เจ้าปีดกลับไปซอยก็ถือว่าทั้งขอบคุณทั้งสองคนแบบที่พยายามซอยดูแลกันทั้งเจ้าปีดทั้งเจ้าเดียครับ
อืม แต่ว่าปีดเพิ่นก็เก่ง
ครับผมปีดกับ พี่เดียก็แล้วเมื่อยแล้วไหมคือหนึ่งอยู่ในน้ำเนาะแต่เจ้าปีดก็เขามีประสบการณ์เรื่องนี้มาจะกระบดกระหลายเติบปีดก็เลยไปซอยตัดสินใจที่ไปซอยและปีดก็บ่คิดที่ว่า
จ้า
ห่วงชีวิตเจ้าของเลย ครับก็พยายามแบบลงไปซอยเจ้าชื่นพยายามประคองเจ้าชื่นขึ้นมาให้ได้สุดยอดครับผม
แม่น แต่ว่ามื้อนั้นแบบว่าคนซอยแบบว่าหลายแรงเดะเนาะแบบทุกคนแบบ
หลายครับผมสร้างที่ว่าไปเฮ็ดร่วมงาน ช่วงกลับพอดี เขาก็มาอยู่นั่นเต็มเลยครับ
ทุกคนก็แบบว่าซอยเหลือกัน
พยายามช่วยเหลือเต็มที่ครับผม
แต่นับถือน้ำใจปีดแรงแบบว่าเพิ่น
แม่นครับผมก็นับถือเจ้าปีที่สุดเลยครับที่แบบว่า
แบบว่าตัดสินใจลงจากเรือเนาะไปซอย
จากเหือ ทั้งที่บ่คิดว่าเจ้าชื่นสิเฮ็ดหยังหรือเปล่าหรือว่าเจ้า ชื่นนี่สิเฮ็ดเหือหรือเปล่าเนี่ยก็ทั้งที่เจ้าชื่นกับถ้าความคิดผมนะถ้าชื่นถ้าเหือไปไกลชื่นชื่นก็สิตวาดเห็นบ่ก็สิเฮ็ดเหือ
ด้วยความตกใจแม่นบ่อืม
ในความตกใจก็สิตีเหือหรือหยังเหือสักอย่าง แต่เจ้าปีดก็คิดว่าเจ้าปีดลงไป เจ้าชื่นสินี่ปีดบ่แต่ทางที่เจ้าชื่นบ่เห็นหยังเลยเจ้าชื่นก็ให้เจ้าดีปีดกลับก็พยายามพยุงกันขึ้นมา
ก็เหมือนกับว่าชื่นนี่เพิ่นก็อาศัยปีดแบบว่าอยากขึ้นจากน้ำเพราะว่าเพิ่นก็เมื่อยแล้ว
แม่นอยากขึ้นน้ำแหละมันก็เมื่อยแล้วก็ถือว่าซั่น
แต่ว่าชื่นเพิ่นก็สู้แรงเนาะ
ครับผม
สู้แรง
แล้วน้ำมันก็ไหลแห้งนำแหละ
นึก อืม
น้ำก็ไหลแห้งก็ไหลทั้งเหือไหลทั้งแห้งเจ้าปีดไหลทั้งชื่นกับพยุงแบบ แห้งเดียวซอยกันก็ขึ้นกันขึ้นมา
ก็นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่า วันนี้นะคะได้เห็นน้ำใจนะคะของควานช้างนะคะซุ้มเขียวนะคะแล้วก็พี่น้องชาวช้างนะคะที่ เกื้อหนุนกันนะคะช่วยเหลือกันยามทุกข์ยามยากนะคะแม่ๆค่ะก็ขอบคุณนะคะทุกๆกำลังใจที่ ช่วยเหลือน้องชื่นใจนะคะใน ต้องเรียกว่าอุบัติเหตุเนาะครั้งนี้นะคะแล้วก็น้องชื่นก็ปลอดภัยนะคะตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่ซุ้มนะคะเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะวันนั้นก็ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันแบบว่าอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะมีน้ำตากัน เยอะเลยนะคะท่วมจอกันนะคะแม่ๆจ๋าวันนี้เราก็นะคะมาขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการให้กำลังใจนะคะซุ้มเขียวนะคะแล้วก็ควานควานนะคะ ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะหมดเคราะห์ใดๆนะคะอย่าได้มาแผ่วพานนะคะน้องๆช้างนะคะแล้วก็ ซุ้มเขียวนะคะอีกต่อไปนะคะก็ขอบคุณนะคะทุกๆท่านนะคะที่เข้ามานะคะติดตามรับชมคลิปนะคะของเราถ้าหากเราดำเนินรายการนะคะผิดพลาดประการใดนะคะหรือพูดผิดพูดถูกประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกๆท่านด้วยนะคะถ้าชอบก็กดไลค์นะคะกดแชร์ให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ